ก็สวัสดีครับผมพีทโอโมนะครับ วันนี้ผมมา รี ตัวละครนะครับ ก็คือรีสายนะครับรีสายนะครับ เพราะตอนนี้ ผมจะกลับมาเก็บเลเวลแล้วนะครับ ตอนนี้ตัวละครผมอยู่เวลอยู่ที่เวล187นะครับ ตอนนี้ตัวละครผมอยู่ที่เวล187ก็คือตอนนี้ตัวละครของผมก็คือสายพาวเนาะ ตัวละครของผมคือสายพาว แต่ตอนเนี้ย คือมันถึงเวลาที่ผมจะต้อง195แล้วแหละคนดู มันถึงเวลาที่บีจะต้องเฉิดฉายครับคุณดูครับ ก็วันนี้ผมจะมารี skill สปินนะครับรีสายดิไม่ใช่รี skill รีสายนะครับ ก็คือรีสายสปินเนาะ ก็สิ่งที่ต้องเตรียมมานะครับ มันไม่มีอะไรเยอะเลยในการรีสายสปินรีสายเก็บเลเวลผมไม่ได้เอาสายนี้ไปฆ่าคนนะครับ คือเอาไปเก็บเวลเอาไปสู้กับหมอนนะคนดูเข้าใจหรือเปล่า ก็นี่เรามาดูของนะครับว่าสิ่งที่จะต้องเตรียมในการรีสายนี่มันต้องใช้อะไรบ้าง บางคนอาจจะเฮ้ยพี่บีทครับรีสายแบบอย่างนี้หรอรีสายเฉยๆหรือเปล่ารีแบบ ถ้ารีสายเฉยๆมันรีได้ครับ แต่เราต้องเก็บค่า status ให้ดีที่สุดนะครับ มาดูของครับที่เราต้องเตรียมเลยหนึ่งครับนี่คือเซตฮีโร่นะครับเซตนี้3เซตนี้ทำที่ไหนทำ quest ที่ตลาด2นะครับมันจะมีตัวยืนอยู่ตรงท้ายตลาดเนาะท้ายตลาด1นะครับ แล้วก็รีอีอันนี้คือสิ่งที่สำคัญแล้วก็นี่ครับ <laughs> นี่ก็คือสิ่งของที่สำคัญเหมือนกันมันต้องมีนะ หมัดสปินโกงสปิน5นะครับแล้วก็จะมีแหวนสปิน2ข้างโอเค อย่าพูดพร่ำทำเพลงเลยเราไปรีสายกันดีกว่าทุกคน โอเคปะเดี๋ยวเราไปเดินแบบแอ๊กแอ๊กเลยอ่ะคนดูที่น่ารักของไอ้บีทโอเค ก็ในการรีสายมันไม่มีอะไรยากเย็นครับก่อนอื่นเลยปะ เราต้องไปคุยกับไอ้นี่อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เรากดรีก่อนเลย status นี่กดคลิกขวาไปเลยหมับเขาให้ โอเครีแล้วครับแล้วเราจะได้ลูกแก้วมานะ เราจะได้ลูกแก้วแบบพวกเนี้ยแบบสัวเถ่าสัวเถ่าพวกเนี้ยมาแล้วเราก็ต้องมา ยืนแลกกันสักพักใหญ่เลยเดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตแลกก่อนนะครับขออนุญาตแลกเบาๆนะ โอเค แล้วเราก็มากดดู skill ถ้าคนไม่เป็นนะครับถ้าคนไม่เป็นนะเราก็มากดดู skill เนาะ อย่างลูกแก้วลูกที่5มันใช้ skill อะไรเราก็มาดูหมับเขาให้มันเป็น skill อะไรลูกแก้วลูกที่5 skill อะไรวะเนี่ย skill นี่นะครับนี่นะมันเป็น skill นี้นะ เนาะ เดี๋ยวแลก skill ก่อน อันดับแรกผมขออนุญาตแลก skill ก่อนนะคนดูนะ เฮ้ยมันมีลูกที่5 2อันเลยโอน้อง ใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ย โอเคโอเคเดี๋ยวค่อยแลกแล้วกันลูกที่5เราแลกลูกที่6ก่อน โดนตีแบบบึ้มบั้มอ่ะมันไม่ไหวนะ ต้องของถึงนิดนึงถ้าคนจะไปเล่นสาย sprint อ่ะ แต่ถ้าเก็บเวลฟาร์มหรืออะไรโหนี่ก็ คนดูเยอะเลยนะเนี่ยแบบว่าไม่ใช่คนดูดิคนอยู่ในศูนย์การค้าเยอะเลยนะสวัสดีครับ ไม่ทราบว่าพวกคุณยืนทำเหี้ยอะไรครับเนี่ย <laughs> ยืนทำอะไรกันครับเนี่ย โอ้โหก็ SG คนยังเยอะยังต่อเนื่องนะครับถามว่าเซิร์ฟนี้เซิร์ฟอะไร เซิร์ฟเวอร์ RAN ASIA นะครับตอนนี้เนาะ ก็เดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตอัพ status ก่อนนะครับเดี๋ยวขอยืนแบบแอคหน่อยโอ้ย TFZ ขึ้นเฉยเลยชื่อ Mega Q เลยเว้ย มาครับเดี๋ยวเรามาอัพ status ก่อนเอ้ยมาอัพ status กัน ทุกคนครับเวลาเราอัพ status เราใส่ของพวกนี้ให้หมดนะ เราต้องใส่ของพวกนี้นะ คือของโกงนะ จริงๆแล้วของโกงนะอันนี้ผมเอามาเวลอย่างเดียวนะแต่ถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะเล่น sprint แบบจริงๆจังๆมันจะมีหมวกนะครับก็คืออยู่ในช่องนี้แหละมั้งครับที่มันจะเป็นหมวก status อะผมจำไม่ได้เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่ง กล่อง มันจะเป็นส่วนหัวนะครับมันจะเพิ่ม status 5มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะคนดู มันต้องหาเนาะมันจะเพิ่ม status 5มันจะเป็นกล่อง แป๊บนึงเดี๋ยวผมดูก่อนกล่องอะไรสักอย่างแหละครับคนดู มันจะใส่ส่วนหัวมันจะเป็นหมวกนะครับ มารี status กัน รีแล้วเนาะเราก็อัพ status ครับ อัพไปก่อนเลยอัพไปชิวๆก่อนเลย อันนี้มันใช้เท่าไหร่441อัพไปครับอัพไปเหอะกดเข้าไป กดแบบอัพแบบอัพไปเรื่อยๆอ่ะเอ้ยแต่พยายามนะครับการกดอัพนะครับ ก็คืออย่ารีบนะการอัพ status หรืออัพ skill หรืออัพสายอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นธนูเป็นหมัด เป็นดาบเป็นอะไรก็แล้วแต่การรี status มันเป็นสิ่งที่ต้องปาณีตนะคุณอย่ารีบนะถ้าคุณเสียแล้วมันจะเสียเลยนะครับค่อยๆอัพไปครับอัพไปดู skill ที่สูงสุดของเราที่เราจะใช้ก็คือ skill 167มัน441เราอัพไปก่อนเลย400เราอัพไปก่อนเลย400ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยกดไปครับ400แต่เราต้องลงพาวด้วยนะตัวนี้ต้องลงพาวนะครับคือลงพาวเพื่อเอา buff power เขาเรียกอะไรอ่ะ buff หมัดเนาะ power kick อะ นี่ต้องเอานะครับมันเป็น skill ที่เราต้องใช้นะ ไปอัพต่อครับ อัพตัวหน้าไว้400ก่อน พอเราใส่ของโกหมดทุกอย่างแล้วแล้วก็ใส่นี่เข้าไปเพิ่มหมัดนี่ คือเราต้องใส่นะครับหมัดนี้นะใส่เข้าไปอาฮะไอเชี่ยหมัดนี้กู หมัดพาวเรียบร้อยใส่น่าจะใส่เดี๋ยวใส่ได้ดิต้องใส่ได้ยังไงต้องใส่ได้เพราะ power kick มันเท่าไหร่นะเดี๋ยวดูผมดู status แป๊บหนึ่งนะ185น่าจะใส่ได้ครับใส่ได้ฮะใส่ได้หรือเปล่าไม่มั่นใจแต่รีไว้เพื่อเก็บเลเวลเดี๋ยวไปหาหมัดบินใส่ในการเก็บเลเวลและตัวนี้ผมจะเวลให้195นะครับน่าจะใช้ <laughs> เวลาน่าจะ เกือบเดือนนะ น่าจะเกือบเดือนแต่ไม่เป็นไรค่อยๆเล่นนะครับทุกคน เล่นเกมพวกแลนพวกอะไรพวกเนี้ยไม่ต้องรีบครับค่อยๆเล่นถ้าเรารีบเราเสียเงินเยอะ เล็กอย่างหนึ่งโบนัสมันไม่มีด้วยไม่มีโบนัสไม่มีอะไรเลยคือต้อง pure อ่ะ ต้อง pure อ่ะเธอแบบคนดูเคยกินแบบเพียวๆ <laughs> เคยกินหรือเปล่า เฮียเริ่มไร้สาระแล้วบีเริ่มไร้สาระแล้วมา อัพก่อนเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่400นะครับแล้วเราก็จะมาอัพ skill อัพนู่นอัพนี่กัน มา ก่อนอื่นเลยครับ head เราก็อัพไปเรื่อยๆเราก็ดูนะคือการอัพเนี่ยผมจะบอกครั้งหนึ่งนะครับก็คือเวลาเราดูเนี่ยเอ้ยอันนี้ต้องใช้อะไรอ่ะเห็นไหมครับมันจะขึ้นมาว่าต้องใช้ head cut 4นะครับแล้วก็อัพไป4 1 2 3 4อะไรประมาณนี้เราค่อยๆอัพนะค่อยๆดูนะเราต้องปานี่นะไม่ใช่แบบตะบี้ตะบันอัพแต่เนี่ยคืออัพเต็มไปเลยไม่ต้องคิดเยอะนะพวกเนี้ยอัพเต็มไปเลย buff เนี่ยอัพเต็มไปเลยไม่ต้องคิดมากเพราะเราต้องใช้อยู่แล้ว เราต้องใช้อยู่แล้ว เพราะมันเป็นของคู่กันสำหรับหมัดเอ้ย skill แล้วเนี่ย157สาย sprint 47อัพอันนี้2เวล เดี๋ยวเราดูก่อนผมว่าเผลอๆและ skill นี้ไม่ต้องใช้ด้วยเนี่ย57ต้องใช้ไหมเดี๋ยวดูก่อน ไม่น่าจะต้องใช้นะครับ skill เวล57น่าจะไม่ต้องใช้จริงๆด้วยคนดูโอเคถือว่าเราไม่ต้องซื้อ skill นี้ครับเดี๋ยวเราไปซื้อ skill 167อย่างเดียวโอเคไม่ยากไม่ยาก ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก อย่างนี้ไม่ยากแล้วคนดูอย่างนี้ไม่ยากแล้ว เดี๋ยวเราเอา power kick ก่อนเลย ไอ้ power kick มันมีขายดี power kick power kick นี่มีนะครับมีขายนะ ใครอย่าหลงไปซื้อในตลาดนะครับบางคน ไม่รู้ว่าในร้านค้ามี skill power kick ขาย ไปซื้อในตลาดแสนสองแสนระวังด้วยนะครับมีคนเอาไปดักอยู่นะ มีขายนะครับ skill power kick ของพาวมีขายนะครับยังไงถ้าดูคลิปนี้แล้ว อย่าเอาความแบบความรู้พวกนี้ไปขายตั้งดักนะครับแต่ก็มีนะแสนสองแสนผมเคยเห็นว่ามันขายออกด้วยนะครับบางคนมันไม่รู้เนาะคนไม่รู้ก็ไม่ผิดครับแต่ถ้าใครดูคลิปนี้ก็ขอให้รู้นะครับว่า skill power kick มีขายเนาะโอเคเราซื้อไว้ ไอ้พวกนี้เราก็ต้องซื้อนะครับเนี่ย เวรกรรม skill ดีเหมือนกันลืมซื้อสะบัด ลูกแก้วเหลือเท่าไหร่วะ เหลือดิลูกที่15เราต้องเอาสะบัดดิ ใช่ สะบัดนี่เราต้องใช้นะครับนี่ skill นี้ถามว่าใช้ไหมมันไม่ต้องใช้นะแต่มันมีไว้มันก็ดีครับสะบัดเนี่ย โอเค อาจจะดูงงๆนะแต่เราดูไปเรื่อยๆมันจะไม่งงนะ แล้วมันจะมีอะไรอีกอะลูกแก้วมันจะมีลูกแก้วพิเศษอีกดิลูกแก้วพิเศษสามารถไปแลกเป็น skill 175ตรงนี้ได้คือ quest มันเปลี่ยนให้หมดแล้วเนาะคือทำได้หมดแล้วนะครับคือใช้ได้หมดแล้ว สมัยก่อนมันทำ quest ไม่ได้เนาะ skill นี้ก็ควรอัพเต็มนะครับเพิ่มพลังงานเพิ่มพลังโจมตีนะอัพเต็มครับเห็นปะมันเพิ่มนะเห็นปะ จาก242ใช่ไหมครับคือเราใช้ skill First Master นี้คือ ความแรงขึ้นพลังงานขึ้นนะครับดูดีๆเห็นปะดูช่องซ้ายเห็นปะ มาขึ้นนะครับยังไงใครที่ไม่รู้ใครที่ไม่เคยอัพไปอัพกันด้วยเพิ่มความแรงนะครับแน่นอน 100% นะครับวันนี้เพิ่มแน่นอน แล้วในสายเก็บเวลสิ่งที่ไม่ควรลืมอัพเลย buff นี่นะครับต้องอัพด้วยนะ คือถ้าเราไปเก็บเวลเนี่ยคือสายผมเนี่ย sprint ก็คือเอาไปเก็บเลเวลนะย้ำนะครับตัวนี้ผมเอาไปเก็บเวลไม่ได้เอาไปลงไฟฟ้าไม่ได้เอาไป war หรืออะไรเก็บเวลอย่างเดียว skill นี้ควรอัพครับเพราะมันเพิ่มป้องกันนะครับ มันเพิ่มป้องกันนะ แต่จะบอกว่าเอ้ยอัพจริงปะเนี่ยโมหรือเปล่าอัพนะเดี๋ยวกูอัพให้ดูนะครับคุณดูนี่ power up อันนี้ก็ต้องอัพนะครับ skill buff พวกนี้เราต้องอัพเนาะ skill buff พวกเนี้ยอัพให้เต็ม แป๊บนึงนะครับอันนี้ต้อง เห็นปะ เราก็อัพไปเรื่อยๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆทำนะอย่ารีบพูดตรงๆว่าอย่ารีบ อย่ารีบ แค่นั้นแหละมันไม่มีอะไรมากของพวกนี้อย่ารีบ skill ข้ามได้ไหมวะ เดี๋ยวเราต้องอัพนี้อันนี้ก็ควรอัพเต็มไหมก็ได้นะมันจะได้ไม่เปลือง มันจะเพิ่ม SP อันนี้มันจะเพิ่ม SP นะครับเนาะถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเพิ่ม SP มันจะช่วยในการเด้งเนี่ยพวกเนี้ย ให้มันมากยิ่งขึ้น ให้มัน regen เนี่ยเยอะขึ้น แต่เราเอาไปก่อนเอาไปแค่แบบค่อยๆก่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราดู skill ที่เราจะต้องใช้ก่อน skill ที่เราจะต้องใช้107เติบไม่ดิเราต้องใช้117 117ก็ต้องอัพอันนี้อยู่แล้วอันนี้ต้องอัพอะไรบ้างนะ ตัว C นี่ skill 87 skill นี้เผลอๆเราไม่ต้องอัพด้วยนะเราอัพข้ามได้เลยนะ อันนี้3แล้วเราก็มาเอา skill นี้เลย skill 87อัพข้ามได้นะครับ ต้องดูนะเราจะได้ไม่เปลืองแต้มนะคนดูบางที อัพหมดมันก็ไม่ใช่ว่าจะถูกนะครับเราอัพแบบไม่เปลืองแต้มนะเว้ย เราแบบไม่เปลืองแต้มนะเราอัพแบบไม่เปลืองแต้ม แล้วก็ อันนี้ ต้องใช้นี้2 skill 107ใช้ได้ ค่อยๆนะเน้นย้ำนะครับค่อยๆนะ ค่อยๆนะค่อยๆ107อัพ2แล้ว skill 117พวกนี้อัพเต็มครับมันต้องใช้ในการเก็บเวลอัพเต็มครับ skill นี้127อัพเต็มหมดนะพวกที่เราที่จะต้องใช้เก็บเลเวลอ่ะย้ำนะครับอัพเต็มนะเนี่ย skill 147พวกนี้อัพเต็มนะครับ เพราะมันต้องใช้ กูต้องอัพ sprint ขึ้นไปอีกนะครับ อัพไป ค่อยๆอัพนะค่อยๆอัพนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะไม่ต้องรีบนะ skill นี้3โอเคเดี๋ยวเราอัพ skill 127 3ขั้น127เอ้ยเชี่ยจะไป นี่นะครับเต็มนะอัพเต็มนะ แล้วก็ skill นี้ เช่นกันครับอัพเต็มครับ157คือมันต้องใช้อยู่แล้วยังไงก็ต้องอัพเต็ม แล้วก็ค่อยๆอัพไป แล้วก็ดูว่ามันใช้เท่าไหร่อย่างเงี้ยเห็นไหม446เราก็อัพไปครับค่อยๆอัพ ไม่ต้องรีบ451ก็อัพไป มันไม่ได้ยากนะแต่มันต้องใช้ความเข้าใจนะคนดูนะ มันต้องใช้ความเข้าใจนิดนึงนะบางทีมันอาจจะแบบเฮ้ย บีครับโอ้โหผมปวดประสาทมากเลยในการอัพของพวกนี้อะไรเงี้ย จริงๆแล้วมันไม่ได้ปวดหัวอะไรนะมันไม่ได้ปวดหัวอะไรเลย มันไม่ได้ปวดหัวอะไรเลยเนี่ยครับ skill อัพแค่เนี้ยพอแล้วเห็นว่ามันข้ามได้เนี่ย skill นี้ก็ไม่ต้องใช้อันไหนที่เราไม่ใช้เนี่ยพวกนี้ไม่ต้องใช้เราใช้สิ่งที่ส่วนมากที่ใช้ครับ1 2 3 4 5 6แค่นั้นแหละครับเนี่ย6 skill เนี่ยที่ต้องใช้แล้วก็ skill ที่ขาดไม่ได้นี่นะครับอย่าลืมอัพนะเพิ่มเลือดนะ นี่นะเพิ่มเลือดนะ เราจะได้เลือดเพิ่มมาเลือดผม 2,000 เห็นปะแล้วก็ skill นี้อัพเต็มนะครับ เพิ่มป้องกันเพิ่มหลบหลีก แล้วเราก็จะไปอัพพาว แต่ผมลืมเอาไอ้นี่พาวมา เดี๋ยวผมต้องไปเอาแหวนพาวมาลืมเอาแหวนโกงพาวมาเพราะเราต้องอัพ power kick ด้วยนะครับคนดูเดี๋ยวผมเข้าไปเอาในล็อกเกอร์ก่อนเอาไปในคลังก่อนในคลังผมน่าจะมี skill 150 167นะถ้าผมจำไม่ผิดถูกคนเยอะเนาะสวัสดีชาวโลกสวัสดีพ่อหนุ่ม ไม่ทราบว่าพ่อหนุ่มยืนทำอะไรกันหรอครับ เท่จัดเลย เฮ้ยออร่านี้มันรู้สึกว่ามันดูใหญ่ขึ้นนะออร่าเนี้ยเฮ้ย เกินไป เพราะสิ่งเนี้ยเนี่ยเห็นปะมันดูใหญ่ขึ้นนะคนดูเขาน่าจะปรับใหม่นะ ของโฮเอ็มอะครับ แพงนะแต่ตอนนี้ถูกแล้วเพราะมันมีโฮเอ็มมาใหม่ เดี๋ยวเราดู skill ก่อน157ผมได้เอาเก็บไว้หรือเปล่า เก็บไว้บ้างไหมเนี่ย skill 157ถ้าไม่มีเราต้องไปหาซื้อนะ หรือไม่ก็ขอชาวบ้านชาวช่องเขาอะ โหมีแต่157พาวแล้ว157ปินไม่มีแล้วครับน้อง นี่เราก็เอามา2อัน อัพไปครับใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่เสร็จปุ๊บเราก็อัพพาว คือสายเก็บเลเวลอ่ะคุณไม่ต้องไปโกงอะไรให้มันสุดสุดละต่านอะไรขนาดนั้นหรอกโกงแค่เท่าที่มีก็พอแล้ว อ่ะแล้วเราก็ใส่เข้าไป อัพเข้าไป มันใช้เท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อน power kick 185แล้วก็อัพไปครับ คือพวกเนี้ย ค่อยๆอัพไปเลย185ถามว่าบีครับแล้วที่เหลือไปลงอะไรผมเอาไปลง Dex หมดเลยนะที่เหลือ ผมไม่ลงอะไรเลยผมเอาลงไปเอาลง Dex หมดนะ เนื่องจากมันจะได้เป็นการเก็บเวลที่ ถึก อึดแล้วก็หลบหลีกครับ ถ้าใครเคยดูซีรีส์หมัด Dex ของผมก็คือตัวนี้แหละครับใครเคยดูซีรีส์แรกๆที่ผมทำไว้นะครับหมัด Dex เนี่ยเก็บเลเวลโดยที่ไม่ต้องใช้ยาสักขวดนะที่ผมทำไว้คือมันหลบดีมาก มันหลบหลีกดีมากผมย้ำนะครับว่ามันหลบหลีกดีมากค่อนข้างดีเลยทีเดียว โอเคปะ เราอัพ skill นี้แล้วเราก็มาดูนะครับว่ามันใช้เท่าไหร่190แล้วก็อัพไปครับ190 แต่มันต้อง200กว่าผมจำได้อะคือมันต้องใช้ประสบการณ์นะถ้าเราเล่นจนแบบชินแล้วอะมันจะรู้ว่ามันจะเท่าไหร่แต่ผมก็ไม่ชินนะผมก็ต้องดูนะ ย้ำทุกคนนะครับควรดูนะครับไม่ได้ควรแบบว่า แบบ อัพแบบ ไม่ดูไม่อะไรคือมันพอมันเสียมันพลาดไปมันหลายบาทไงเพราะมันรีอีมาหลายตังค์ไงครับตอนนี้ก็ 3-4M อ่ะ ใช่ไหมมันไม่ได้ถูกอ่ะตอนเนี้ย เย้กิว AB หัวส้มเลยหัวส้มเตอะเลยอ่ะ เราก็ได้มาแล้ว1 buff เต็มย้ำครับ buff เต็มทุกอย่างนะเราจะได้ปล่อย skill มอนแรงๆนะแต่ผมยังไม่มีหมัดลองให้ทุกคนดูนะครับว่า skill มันจะแรงแค่ไหนแต่ มันแรงแน่นอนครับกับมอนน่ะมันแรงแน่นอนแต่ผมไม่มีอาวุธ test ให้ทุกคนดูนะครับแต่เดี๋ยวจะไป test skill ให้ดูว่ามันเท่ขนาดไหนเดี๋ยวลองไป up skill 167ให้เต็มก่อน เนาะ ก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราต้องไปเอา buff นี้175อันนี้คือสำคัญที่สุดแล้วครับถ้ามีเนี่ยมันสามารถยืนระยะชนมอนได้ง่ายนะมันชนมอนได้ง่าย โอเคไป เดี๋ยวเราไปหาซื้อ skill 157ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราไปหาซื้อ skill 100เฮ้ยไม่ใช่157 167ดิ โอเค 50,000ครับโอเคครับ skill 167โอเคเราได้มาครบแล้วก็ ยังไงก็ขอบคุณคนนี้มากนะครับที่ขาย skill ให้เราแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้แพงขนาดนั้นหรอกก็คือมันไม่มีเนาะมันไม่มีมันก็ต้อง ทำยังไงก็ได้ให้มันมีให้ไวที่สุดโอเค skill 167ปั๊บปะเรียบร้อย มันใช้ sprint 446เราก็ใส่แหวนเข้าไป ใส่แหวนเข้าไป up เข้าไป up เข้าไป up เข้าไป461มันเอาไปเล่นได้เหมือนกันนะครับไฟฟ้าแต่มันต้องเอาไว้เล่นแบบสายหลอยอะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะลงไฟฟ้าให้ดูแล้วกันทำคลิปให้ดูแล้วกันเนาะถ้าผมมีโอกาสนะครับว่ามันเล่นได้หรือเปล่า แต่มองว่ามันไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่นะหมัดปิ้นอะมัน last shot อย่างเดียว โอเคก็เรียบร้อยนะครับ skill ที่ควรใช้ก็เนี่ยแหละครับ พวกนี้แหละมา นี่ skill นี้ที่ผมชอบมากเลยนี่ ว้าวโคตรเท่ แล้วก็ skill นี้ นี่อันนี้157อันนี้117 127 147ส่วนมากใช้แค่นี้แหละครับในการเก็บเวล แต่ skill นี้มันแรงแล้วมันเลยนี่นะมันไกลด้วยเนี่ย skill เนี่ยแหละครับเป็น skill last shot ที่ดีในไฟฟ้าเนาะ ยังไงก็ใครที่ชื่นชอบคลิปหรือยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ใน YouTube นะครับแล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามในเพจ Facebook ที่ผมไลฟ์สดนะครับเข้าไปกดได้นะครับเพจผม jimmy.gaming นะครับก็ไลฟ์สดเป็นประจำทุกวันนะครับ ย้ำนะครับไลฟ์สดเกือบเกือบทุกวันนะครับเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับแรนล้วนๆนะครับแล้วก็เกมยุค 90 ทั้งหมดนะครับยังไงก็ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมกันจนจบคลิป หรือใครดูไม่จบคลิปก็ไม่เป็นไรนะครับก็สนุกสนานกันไป แต่ถ้าอยากสนุกอยากมัน อยากทุกๆอย่างที่มันแบบเป็นอารมณ์ร่วมกับเกมนี้นะครับอย่าลืมเข้ามากดติดตามในเพจผมนะครับ เนาะแล้วสนุกแน่ครับเพราะผมคือบีทโอโมครับคุณดูยังไงก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยังไงขอบคุณมากนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณดูบ๊ายบาย